This is real, real, real.
สวัสดีครับแฟนเพจแตงโมคาร์ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับพบกับผมวันนี้นะครับก็มีรถดีๆอยากจะมานำเสนอลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หารถ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่น M Sport เป็นรุ่นที่หายากอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่รุ่นลีมูซีนหรือว่ารุ่นทั่วไปนะครับแต่วันนี้เราเอารุ่นท็อปมานำเสนอเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยเดี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าราคานี้เบามากเลยนะครับผมขอเปิดราคาเลยนะครับใครที่อยากได้รุ่นนี้อยู่หาไว้ใช้อยู่วันนี้ทางร้านแตงโมคาร์เราขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้า เอฟ สามสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจของออปชั่นคันนี้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว M Sport นะครับและเป็นตัว เอฟ สามสิบ แอล ซี ไอ แล้วนะครับมาดูไฟหน้าเลยครับไฟหน้าจะมี Daytime Running Light อย่างนี้นะครับแล้วก็มีไฟนะครับด้านในเป็นนะฮะ สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมส่วนกันชนหน้านะครับก็จะได้เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับนะฮะ สี่จุดเลย หน้ากระจังนะครับขนาดใหญ่สองช่องนะครับตรงนี้เลยนะครับสวยงามมาก และที่สำคัญนะครับคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับรถเป็นรถเจ้ามือเดียวเลยครับนะฮะส่วนล้อนะครับเป็นล้อลอยขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเป็นลายนะครับสีซาตินนะครับสวยงามมากเลยครับนี่ห้าก้านคู่เลยนะครับผมประตูแน่นอนนะครับเป็นตัว M Sport ต้องได้ประตู keyless มานะครับผมนะฮะรถคันนี้เดิมๆเลยนะครับและอัตราการสิ้นเปลืองต้องบอกว่าประหยัดมากเลยครับเหมาะกับยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับน้ำมันวันนี้ลิตรละสี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับคันนี้นะครับ ทำความประหยัดได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมนะฮะนะฮะมาด้านท้ายนี่ก็เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ให้สี่จุดและกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับช่องใส่สัมภาระนะครับไม่ต้องพูดถึงครับขนาดกว้างขวางพอสมควรนะฮะเราก็เดินทางต่างจังหวัดก็ใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้หนึ่งใบแล้วก็ carry-on อีกหนึ่งใบนะครับผมนะฮะตัวนี้ ด้านซ้ายมือนะครับสีสันต้องบอกว่า ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะขัดสีให้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะรถสวยงามมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับภายในต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆคันนี้เป็นตัวนะครับ M Sport ภายในจะได้ภายในแดงเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชั่นข้างในกันนะครับนะฮะออปชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย M Sport นะครับพวงมาลัยสามก้านแล้วนะครับผมพร้อม Paddle Shift แปด speed นะครับตัวนี้นะฮะ นี่รถวิ่งแค่ ห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับแล้วยังได้ Navigator มาให้แล้วนะครับกล้องหน้าก็ให้มาแล้วนะครับผมและเป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้นะฮะนี่เลยนะครับ multifunction มีให้ครบบลูทูธบลูทูธนะฮะผมชอบเบาะมากเลยนะเบาะ เบาะสีแดงนี่สปอร์ตดีนะฮะต้องบอกว่าเบาะสภาพดีมากเลยเพราะว่าเป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็แรงด้วยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับผมแรงม้าตัวเครื่องยนต์นั้นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับผมกับแรงบิดสองร้อยเก้าสิบนิวตันเมตรนะครับผสมกับนะครับ แรงม้าของมอเตอร์ไฟฟ้าอีกแปดสิบกว่าแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรรวมกันแล้วเนี่ยครับประมาณสองร้อยห้าสิบสองแรงม้านะครับกับแรงบิดห้าร้อยกว่านิวตันเมตรนะครับ พูดง่ายๆว่าความแรงนี่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับและที่สำคัญผมชอบมากเลยคืออัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับที่เขาเคลมเอาไว้ให้นะครับผมนะฮะแล้วก็นะฮะดูห้องเครื่องนะครับรถเดิมๆอย่างนี้นะครับสภาพลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับซื้อรถกับเราออนไลน์นะครับไม่ต้องมาดูรถเองก็สามารถไว้ใจทางร้านได้นะครับเราไม่มีหมกเม็ดนะครับรถเราขายใหม่แท้ทุกคันนะครับผมนะฮะรถเดิมอย่างนี้เลยนะครับห้องเครื่องเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยครับแห้งๆนะฮะ ใครที่หาอยู่รถมือเดียวจริงๆคันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้คันนี้เป็นเจ้าของนะครับทางร้านแตงโมคาร์เราเปิดเพียงนะครับ สำหรับเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ M Sport ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เปิดเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับผมนะฮะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับและส่งรถถึงบ้านฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่สามารถมารับรถเองได้ที่ร้านเรานะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นเติมน้ำมันฟรีเต็มถังให้ด้วยนะครับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า บี เอ็ม เอฟ สามสิบ คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาที่ร้านแตงโมคาร์เราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก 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 เก้า นะครับหรือ add ไลน์ไปที่ at sign แตงโมคาร์นะครับเรามีฝ่ายขายคอยบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ